ในรุ่นของ Sienna S Hybrid เดือนนี้เดือนเดียวลดไปเลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเดือนนี้ยังมีแคมเปญตัวไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับผมนะครับบอลนะครับ Nissan TKF อีกรอบหนึ่งกับรายการเคาะโปรโมชั่นนะครับผมยินดีด้วยสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปในเดือนที่แล้ว ถือว่าคุณได้แคมเปญที่สุดยอดมากสำหรับเดือนนี้ยังมีแคมเปญตัวไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับเริ่มต้นเลยก็คือ Nissan Almera นะครับสำหรับเดือนนี้ต้องบอกก่อนว่าแคมเปญก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม คือดาวเริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ผ่อนนานถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ หรือรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้องดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนไม่เกิน สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด เดือนครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของแคมเปญของ Almera นะครับ ยังมีให้ลูกค้าเลือกเข้ามาตัดสินใจได้นะครับ ในส่วนถัดไปก็คือ Nissan Kicks นะครับ Nissan Kicks แคมเปญของเดือนนี้นะครับ กลุ่มอาชีพพิเศษเนี่ยเขาจะหายไปแล้ว ผมถึงบอกว่าคนที่ออกไปเดือนที่แล้วเนี่ยโปรโมชั่นดีจริงๆ เดือนนี้ค่อนข้างลดลงมานิดนึงก็คือว่าจะได้เป็นในส่วนของเจ้าของรถนิสสันเนี่ยสามารถลงทะเบียนเพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทในส่วนของ Nissan Kicks นะครับ แล้วก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากของเก่าที่เป็นดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ไม่เกิน ห้า ปีได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่อ่าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนได้ไม่เกิน สี่ ปีถึงจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับ Nissan Kicks ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นรถที่น่าใช้อยู่นะครับ เพราะได้ทั้งความประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งที่ดี ในส่วนรุ่นถัดไปนะครับ ก็จะมีเป็นกระบะนะครับกระบะของเราเนี่ยโอ้ตอนนี้มีหลายแคมเปญก็คือว่ามีทั้งดาวต่ำฟรีดาวนะครับ หรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีในรุ่นแคป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้ที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนไม่เกิน สี่ ปีนะครับ ส่วนในรุ่น สี่ ประตูเนี่ยจะได้ที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนไม่เกิน ห้า ปีจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเรียนเหมือนกันสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถนิสสันนะครับของกระบะเนี่ยที่เป็นตอนนั้น <laughs> เดือนที่แล้วที่เป็นโปรโฟหรือโปรทูนะครับ เดือนนี้จะได้ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะไม่ได้ที่แสนสองกับแปดหมื่นแล้วนะครับผม อันนี้ก็เรียนลูกค้าไว้ให้เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ในรุ่นถัดไป อันนี้พิเศษก่อน ก็คือว่า ตัวนี้มาแรงมาใหม่ล่าสุดเลย ในรุ่นของ Serena S Hybrid นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าน่าจะได้เห็นประกาศแล้วจาก Nissan Motor นะครับ ก็คือจากราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เดือนนี้เดือนเดียวลดไปเลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครตัดสินใจอยู่ เอ๊ะทำไมจะดูเป็นตัว S Hybrid หรือดู e-Power ดี แล้วมีแนวโน้มว่าอยากได้เป็นตัว S Hybrid นะครับ หนึ่ง ไม่ต้องรอรถนะครับ สอง ราคาถูกกว่า ตอนแรกถูกกว่าประมาณ สองแสน ตอนนี้ถูกกว่าประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับ เป็นทางเลือกที่ น่าตัดสินใจมากนะครับ อย่าลืมว่าโปรแต่ละโปรเนี่ยจะมาเป็นเดือนๆ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีให้เลือกทั้งลดจากราคารถ แล้วก็มีให้เลือกทั้งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สี่ ปีนะครับ แล้วก็พร้อมส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ ยังไงทักเข้ามาสอบถามทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวจะมีที่ติดต่อไว้ให้นะครับ ด้านล่าง ส่วนในตัวของ Serena e-Power ก็เหมือนกัน Serena e-Power เนี่ยก็จะมีแคมเปญพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยสามารถทักเข้ามาเพื่อสอบถามพนักงานขายได้สำหรับเดือนนี้อย่างที่บอกไปว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆ ในหลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีตัวชูโรงที่เป็นแคมเปญลับหรือว่า เขาเรียกว่า มีตัวที่มาช่วยให้ลูกค้าได้ลดในราคาที่เหมาะสมใน ออปชันที่เหมาะสมนะครับ ยังไงเนี่ยลูกค้าสามารถทักมาสอบถามนะครับ ทั้งในเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับผม แล้วก็เข้ามาทดลองขับได้นะครับ ของที่เราเนี่ยยังมีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Almera นะครับ ตัว Serena นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ แล้วก็ตัว กระบะนะครับ Pro โฟร์ ก็ยังมีให้ test นะครับ ตัว Kicks e-Power ก็มีรถให้ test นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกันกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เซลล์บอลที่ Nissan TKF ด้วย แล้วถ้าลูกค้าท่านใด สนใจโปรตัวไหนนะครับ สนใจรถรุ่นไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อมาที่เบอร์ผมโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรโมชั่นของตัวรถ หรือว่าการใช้งานรถนะครับ หรือการที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทั้งหมดนะครับผม ถ้ายังไงแล้วฝากรายการเคาะโปรโมชั่นของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม